Pod System จากค่าย Vaporesso นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่โด่งดังแล้วก็เป็นตัวชูโรงของ Vaporesso เลย Xros Nano นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย ปรับปรุงมาหลายอย่างแล้วก็สอดแทรกเทคโนโลยีมาเยอะนะครับ พัฒนาไปจาก Xros ตัวเก่าๆนะครับ น่าสนใจมากๆตัวนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเจ้า Xros ตัวนี้เนี่ยจะน่าใช้ไหมแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ Go
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling.
และนี่ก็เป็นหน้าตาแพ็กเกจของเจ้า Vaporesso Xros Nano นะครับ ตัวกล่องเนี่ยบอกเลยว่าสีสันสวยงามฉูดฉาดมากๆเลยนะครับ ซึ่งสีของกล่องเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสีของตัว pod นั่นเองนะครับ สั่งมาแต่ละสีก็จะได้กล่องที่สีไม่เหมือนกัน ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปตัว pod ด้านบนเนี่ยก็จะเขียนว่า Vaporesso Xros Nano ฝั่งนี้ก็จะเป็น address ของเขา ด้านหลัง Package List นะครับ ภายในกล่องเนี่ยให้อะไรมาบ้าง ซึ่งเราจะเปิดดูอยู่แล้วนะครับ โอเค เราไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เราไปดูด้านในกันนะ เปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอตัว pod ก่อนเลยนะครับ สีสันเนี่ยสวยงามมากเห็นไหมซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสั่งเป็นสีทองนะครับ นอกจากสีทองแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอีก 5 สีนะครับ รวมเป็น 6 สีนั่นเองนั่นก็คือสีเทานะครับ สี Space Gray สีดำ สีเขียว สีชมพู และตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีทองแต่ว่าในแพ็กเกจของเขาเนี่ยจะเขียนว่าเป็นสี yellow นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักตัวนี้ไว้ก่อนนะ ภายในกล่องอย่างแรกที่ให้มานั่นก็คือสายชาร์จ Type C นะครับ 1 เส้น ต่อมานั่นก็คือ coil spare ของเขานะครับ ให้มาทั้งหมด 2 ตัว คือตัวนี้เป็นตัว spare นะครับ แล้วก็มีตัวที่ติดกับเครื่องมาอีก 1 ตัว เขาให้มาเป็นตัว Xros Series ตัวใหม่ล่าสุดเลยขนาด 0.8 และ 1.2 โอห์ม อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เขาให้มาด้วยในรอบนี้นั่นก็คือสร้อยคล้องคอนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถที่จะเอาไปห้อยคอกันได้นะครับกับสายตัวนี้นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายล่างสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ user manual นะครับไป warranty ทั่วไปนะ แล้วกลับมาดูที่ตัว pod กันต่อ Xros Nano ตัวนี้ก็จะแปลกกว่า Xros ตัวอื่นนั่นก็คือตัวอื่นเนี่ยจะมาในรูปทรงยาวๆนะครับ แต่ตัวนี้ feel คล้ายๆกับพวก AK2 นะครับ พวกโคโค่อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเราแกะพลาสติกออกก่อน ด้านหน้าเขาจะเขียนว่า Vaporesso แบบนี้ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้นั่นก็คือไฟแสดงสถานะของเขานั่นเองนะครับ มีทั้งหมด 4 ปุ่มตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของเขานะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีลูกเล่นเป็นขีดๆเหมือนด้านหน้าเลย ส่วนฝั่งนี้นะครับรูลมและปุ่มปรับ Airflow นั่นเองนะครับ เราสามารถปรับ Airflow ได้จากตรงนี้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ละเอียดพอสมควรนะครับกับ Airflow นะ ส่วนด้านล่างนะครับตำแหน่งการเสียบชาร์จ Type C นั่นเอง อุ้ยมีพลาสติกตรงนี้ด้วยนะครับ เอาออกก่อนด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นที่เป็นลายๆเหมือนแบบคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัว pod กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตัว pod ตัวนี้นะครับสามารถจุน้ำยาได้ 2 ml นั่นเองนะครับ ตัวที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นขนาด 0.8 โอห์มนะครับและตัว spare จะเป็นขนาด 1.2 โอห์มคอยตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าสามารถใช้ร่วมกับ Xros ตัวอื่นได้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับแต่ที่พัฒนามาใหม่นั่นก็คือเจ้ายางที่รองฐานคอยตัวนี้นะครับเห็นไหมสีแดงกับสีดำตัวนี้นะครับซึ่งมี Triple S Leak นะครับเป็นการป้องกันการรั่วซึมจากฐานคอยนะครับซึ่งทำให้อาจจะไม่รั่วซึมนะครับ <laughs> ที่ต้องใช้คำว่าอาจจะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะรั่วนะแต่ตัวนี้เราต้องมาดูกันว่ามันจะรั่วซึมหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัว dip ปากก็ค่อนข้างโอเคการเติมน้ำยานะครับทำได้โดยการที่เรา บิดตรงนี้ออกง่ายมากนะครับตัวนี้ feel คล้ายๆกับไอ้นี่เลย Vaporesso Lux Q นะครับสามารถเติมเข้าไปในช่องแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างที่เคยบอกกันไปประจำนะครับใช้มากเติมมากใช้น้อยเติมน้อยเติมตามปริมาณที่เราใช้นะครับเพราะว่าน้ำยาเนี่ยถ้าค้างคืนไปสีมันก็เปลี่ยนนะครับตัวน้ำตาลก็จะเข้าไปเกาะที่สำลีก็ทำให้สำลีเนี่ยไหม้ง่ายขึ้นนะครับก็ใช้ตามปริมาณเราละกันแล้วก็การเติมน้ำยาครั้งแรกแบบเราเนี่ยควรรอ 5-10 นาทีก่อนใช้งานนะครับเพื่อให้สำลีชุ่มน้ำยาไม่งั้นสำลียังไม่ชุ่มเนี่ยเราไปกดจ่ายไฟแล้วสำลีมันไหม้ขึ้นมาเนี่ยคอยก็จะพังนะครับในเรื่องของดีไซน์และการพกพาเนี่ยบอกได้เลยว่าการพกพาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกแน่นอนแล้วก็ลูกเล่นที่เขาใส่มาค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูดูทันสมัยมากๆเลยนะครับเราไปกันต่อที่เรื่องของสเปคของเจ้า Vaporesso Xros Nano นะครับซึ่งตัว pod เนี่ยสามารถใส่น้ำยาได้ 2 ml นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวขนาด 1,000 มิลลิแอมป์นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาใส่มา Mtl เครื่องแรกนะครับที่มี Pause Mode คือการจ่ายไฟที่ค่อนข้าง smooth ที่มากับ AZON Chip ของเขานั่นเองนะครับมาดูกันต่อในเรื่องของวิธีการใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการใช้งานที่ซับซ้อนอะไรเป็น pod Mtl ที่สามารถใช้งานได้เลยมือใหม่เนี่ยใช้ง่ายแน่นอนนะครับไม่มีปุ่มกดไม่มีอะไรเลยก็คือการใช้งานแบบเซ็นเซอร์ใส่ปุ๊บสามารถที่จะสูบได้เลยไม่ต้องปรับโหมดอะไรให้ยุ่งยากนะครับเวลาที่เราสูบเนี่ยตัวนี้สามารถดูแบตเตอรี่ได้ถ้าเวลาที่เราสูบแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันเต็มไฟตัวนี้จะขึ้น4ขีดเท่ากับแบตเตอรี่ 80-100% นะครับถ้าเกิดตอนเราสูบมันขึ้น3ขีดก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่มี 60-80% ถ้าขึ้น2ขีดแบตเตอรี่ 30-60% นะครับแต่ถ้าขึ้นขีดเดียวเนี่ยคือต่ำกว่า 30% ลงมาอันนี้ควรที่จะชาร์จได้แล้วนะครับต่อมาเรามาอยู่ในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วก็คนอยากดูมากที่สุดนั่นก็คือตอนที่ทดลองฟิวสูบนั่นเองว่าฟิวสูบมันจะดีแค่ไหนนะครับซึ่งตัวนี้เราใส่เป็น Xros Series ขนาด 0.8 โอห์มนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นแบบเปิด Airflow แบบโล่งสุดทั้งหมดเลยดูว่าฟิลมันจะเป็นยังไงนะ ทุกคนครับตัวนี้จ่ายไฟได้ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากเงียบกริบไม่มีเสียงฟืดฟัดฟืดฟัดเลยนะครับบอกเลยว่าการจ่ายไฟเนี่ย smooth มากแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ นุ่มนวลดูแบบสุขุมนุ่มลึกมากเลยตัวนี้นะครับผมชอบ feel สูบมากเลยตัวกลิ่นเนี่ยรีดออกมาได้ชัดรสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะหวานฉ่ำเลยนะซึ่งเราใส่เป็นมาโบชมพูนะครับเราก็รู้รสชาติอยู่แล้วตัวเนี้ยรีดกลิ่นออกมาได้ถือว่าดีมากตัวหนึ่งเลยนะ ดีครับชัดหวานฉ่ำอร่อยไม่มีที่ติเลยตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นแบบปิดรูลมกันบ้างนะครับดูว่าความอั้นของเขาเนี่ยจะทำออกมาได้อั้นขนาดไหนแล้วก็ดีไหมนะ feel อั้นก็ดีทุกคนมัน ให้ผมอธิบายยังไงดีคือมันเป็นการอั้นที่แบบว่าคือมันไม่ได้อั้นแบบอั้นเกินไปนะครับตัวนี้ก็ยังมีความโล่งอยู่พอสมควรนะครับเปิดหรือปิด flow ลมเนี่ยถือว่าดีทั้งคู่นะครับแล้วแต่ความชอบของคนละกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีในสาย Mtl นะครับผมชอบการจ่ายไฟที่ smooth มากๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็กลิ่นและรสชาติเนี่ยค่อนข้างชัดหวานฉ่ำมากๆไม่ได้มีข้อติอะไรเลยโดยส่วนตัวนะชอบมากๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะลอง 1.2 แล้วก็จะมาอัปเดตกันว่ามันดีไหมนะครับ 1.2 แต่ส่วนตัวคิดว่าดีแน่นอน smooth กว่า Mtl ในตลาดที่คนใช้งานแล้วก็ฮิตหลายๆค่ายเลยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้ลองฟิวสูบไปรู้สเปคอะไรก็ว่าไปตัวนี้ถือว่าส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับการจ่ายไฟ smooth feel สูบดีรสชาติดีกลิ่นชัดส่วนเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์เนี่ยถือว่ามีความเรียบหรูแล้วก็พกพาสะดวกแน่นอนใช้งานง่ายสำหรับมือใหม่ด้วยเพราะว่าไม่ได้มีปุ่มกดหรือโหมดอะไรให้มันยุ่งยากนะครับก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับส่วนเรื่องของ Airflow ทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็แล้วแต่คนที่จะชอบแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยดีทั้ง2ฟิลทั้งฟิลที่เปิด flow ลมและก็ปิด flow ลมเลยนะครับถือว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆในความคิดของผมเลยนะถ้าให้ติอะไรสำหรับตัวนี้หรอตอนนี้ยังไม่รู้เลยถ้าจะมีข้อตินะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าตัวนี้ระยะยาวมันรั่วซึมหรือเปล่าถ้าไม่รั่วขึ้นมาคือแบบดีโคตรๆไม่มีที่ติเลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้งานแล้วก็แนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากจะหา Mtl ใช้งานสักตัวหนึ่งส่วนใครที่เคยใช้งานแล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้หรือไม่เคยเปิดใจนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับส่วนใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเบื้องลึกเป็นการส่วนตัวมาเลย Line @99vapor นะครับจะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาทุกคนอยู่แน่นอนส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับกดไลค์ Subscribe กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณครับ